สั่งอะไรจ๊ะ
ผมกับคอนนี่เอาพิซซ่าสาหร่ายนะครับ ของโปรดเลย
ขอบใจเชลดอน
งั้นผมก็เอาพิซซ่าสาหร่าย เพราะผมกับเฮอร์รี่ก็ชอบกินเหมือนกันครับ
อีใครบอกเธอฉันชอบหญ้าทะเลมากกว่ายะ
เอ๊ะครับชอบหญ้าทะเลมากกว่างั้นเอาหญ้าทะเลครับ
แต่บาร์บีคิวปะการังก็น่ากินจังเลยนะ
ใช่ ฉันก็ว่างั้นแหละ งั้นเอาบาร์บีคิวปะการังด้วย
โอ้ลืมสาหร่ายแดงแดดเดียวไปได้ยังไงเนี่ยของโปรดของฉันเลยนะ
อุ้ยฉันก็เหมือนกัน ถ้างั้นเอาสาหร่ายแดงแดดเดียวเหมือนกันครับ
แน่ใจนะ
ครับแน่ครับ
โอเค พิซซ่าสาหร่ายของเธอ แล้วก็หญ้าทะเลบาร์บีคิวสาหร่ายแดดเดียวของเธอ
ครับ สามอย่างเลยเหรอ
โอ้เกรงใจจังเลยเฮอร์แมนเลี้ยงฉันเหรอถ้ากินไม่หมดฉันเอากลับบ้านด้วยนะ
ได้เลย เพื่อนมีเงินให้ยืมก่อนไหมอ่ะ
ได้เลยพ่อบุญทุ่มแห่งเชลแลนด์
ข่าวล่ามาเร็ว นิโคลคิงฟิชร่วมแสดงกับแฮริสันฟร็อกในหนังภาคต่อเรื่องดังของสตีเวน สปีลเบิร์ก
ฉันชอบนิโคลคิงฟิชจังเลย เธอสวยมากๆเลยล่ะ
ฉันก็ชอบฉันอยากจะมีชื่อเสียงแบบเธอเพราะถ้าทุกคนรู้จักฉันฉันก็ได้ทุกอย่างที่อยากจะได้ไงล่ะดีไหมล่ะ
เออ ก็ใช่อะดีได้ครบทุกอย่างที่อยากได้แล้วอะ
ผู้กำกับนิกกี้นอติลุสเตรียมเขียนบทและกำกับหนังเรื่องใหม่เจ้าหญิงหอยทากนิกกี้จะเดินทางมาเชลแลนด์วันพรุ่งนี้เพื่อหานักแสดงสาวหน้าใหม่มารับบทนางเอก
ฮะ ได้ยินไหม นิกกี้นอติลุสจะมาที่นี่ รู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฉันจะขอลายเซ็นเขาเด้
ไม่ใช่ ฉันจะได้เป็นดาราดังต่างหากล่ะโอ
แต่เธอต้องได้ไปคัดตัวนักแสดงก่อนนะ
้ เรื่องนั้นน่ะไม่ยากรอให้เขาได้เห็นรอยยิ้มของฉันก่อนเถอะนะ
เอาสาหร่ายออกก่อนก็ดีนะ
แต่การเป็นนักแสดงเนี่ยต้องซ้อมหนักมากเลยนะ
เธอจะรู้อะไร พอฉันเกิดมาเพื่อเป็นดาราจรัสแสง
เอ๊ะดูดิเพื่อน
โอ้โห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 
ก่อนเป็นดารามากินพิซซ่าก่อนไหม
นี่ถ้าเฮอร์รี่ได้บทหนังของนิกกี้เธอควรจะเป็นดาราดังนะ
ถ้าได้เป็นดาราดังก็คงดีนะฉันจะไปคัดตัวเป็นนักแสดงด้วย เฮอร์มิโอโอ้เฮอร์มิโอ ข้ารักเขาเหลือเกินเฮอร์มิโอ เป็นไงบ้างอะ
ฉันรู้สึกคลื่นไส้อะ
โอ้ฉันเล่นแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เปล่าหรอกมันแย่มากต่างหากอะโอ้
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การคัดตัวนักแสดงในหนังเรื่องใหม่ของผมนะครับ
เฮ้ยเห็นเฮอร์แมนไหมฮะ
คนแรกคอนนี่
สู้ๆนะจ๊ะ
อ่านตามที่ขีดเส้นเอาไว้นะ
ออดิชั่นเจ้าหญิงหอยทาก take 1
เป็นความจริงข้ามาจากเบื้องบนแต่ข้ารักเจ้ายิ่งนักมากับข้าเถิดเราจะอยู่ด้วยกัน
ใจข้าอยากไป เจ้าชายรูปงามแต่พ่อข้าองค์อาชาอุ๊ย ไม่ใช่ องค์ราชา
คัด
ขอลองอีกทีนะคะ
พอแล้วไม่ต้องแล้วล่ะหนูน้อยแค่นี้ก็เกินพอแล้วล่ะ ต่อไปเฮอร์ไมโอนี่
ออดิชั่นเจ้าหญิงหอยทาก take 2
เป็นความจริงข้ามาจากเบื้องบนแต่ข้ารักเจ้ายิ่งนัก มากับข้าเถิดเราจะอยู่ด้วยกัน
โอ้ยได้เลยได้เลยกำลังอยากไปเลยอยากไปสุดๆนะ
คัด
หนูทดสอบผ่านหรือเปล่าคะ โอ้ย
เฮอร์แมน
ก็ขอลายเซ็นด้วยได้ไหมครับ
คนต่อไปเฮอร์รี่
โอ้ ออดิชั่นเจ้าหญิงหอยทาก take 3
เป็นความจริงข้า
ไม่ต้องถามหรอกเจ้าชายรูปงาม ข้าจะไปกับท่านทุกที่เจ้าชายของข้า
สุดยอดสุดยอด
เอาละยินดีด้วยนะเธอผ่านการคัดเลือกแล้ว
เอ้ยชัยโย
โอ้ย
คอนนี่เดี๋ยว อย่าร้องไห้เลยคอนนี่เธอแสดงได้ดีที่สุดแล้วนะ
หรอพูดบทผิดเนี่ยนะ
ถึงเธอไม่ได้เป็นดาราแต่เราก็ชอบเธอนะ
ใช่ถึงแม้จะแสดงไม่ได้เรื่องเลยก็เหอะ โอ้ย
นี่ไม่เห็นต้องเป็นดาราเลยเธอสวยแล้วก็ฉลาดใครๆเขาก็ชอบเธอทั้งนั้นแหละนะ
เฮ้ย มีพวกเธอชอบฉันแค่สองคนไม่พอหรอกนะ ฉันอยากมีคนชอบฉันเยอะๆฉันอยากแสดงหนังเหมือนอย่างเฮอร์รี่บ้าง
นี่ถ้าเธออยากแสดงหนังเธอจะได้แสดงหนังแน่นอนคอนนี่
ยังไงใช่ว่าจะมีผู้กำกับจากเชลลี่วูดมาที่นี่ทุกวันซะหน่อยเชลดอน
ไม่ต้องไปง้อใครเราจะทำหนังกันเอง ไปเถอะพวกเรา
รอฉันด้วยนะ
ผมขอยืมกล้องวิดีโอได้ไหมครับดรเชล
โง่ได้เลยเชลดอนวางอยู่บน
ชั้นหนังสือ
ขอยืมแหวนนี้นะแม่ อ๋อขอบคุณครับ
ผมขอยืมไฟฉายหน่อยนะครับป้าป้า
เอาเลยเชลดอน
อ้าว แล้วขอยืมตัวป้าป้าด้วยครับ
อุ้ย
ใช่พวกนายอยากเล่นหนังกันแม่
อยากสิไปกันเลยไป
ทุกคนเข้าที่
นี่
สาฟิชวอจากหนึ่งเอ้ย โอเคแมงกะพรุนพร้อม
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เตรียมตัว action
ช่วยด้วยฟลุกแซนวอลเกอร์
นี่ปล่อยเจ้าหญิงนะดาร์คทูน่า
ยอมแพ้เถอะฟลุกเจ้าสู้พลังของข้าไม่ได้หรอกนะ
เร็วเข้าอาร์ชี่ไปตามโอบิกอนเขาเป็นความหวังเดียวของพวกเรานะ
ครับ
แสดงเก่งมากนะจ๊ะคอนนี่
สักวันเธอต้องดังแน่
จริงเหรอคะ
จริงสิ และฉันจะได้เป็นผู้กำกับใหญ่ด้วยรอเราถ่ายกันเสร็จก่อนเถอะ <laughs> Action
เร็วเข้าซุป เราต้องรีบทำลายยานเดสตาฟิชก่อนดาร์ทูน่าจะเปิดรังสีป้องกันนะ อุ้ย
เอ้ยรอด้วยว้าว
ตรวจตราให้ดี หน้าตาขี้เหร่ห้ามเข้า
ระวังนะ ทหารของจักรวรรดิอยู่กันเต็มไปหมดเลยอะเฮ้ย
ท่านแม่กับท่านพ่อต้องดีใจแน่ๆเลย ที่รู้ว่าข้าจะแต่งงานกับเจ้าหญิงหอยทาก
ไม่ใช่แค่นั้นนะข้าน่ะเป็นเจ้าหญิงหอยทากที่เจิดจรัสที่สุดในมหาสมุทรเลยล่ะค่ะ
โอ้โห
คัด ยอดเยี่ยม
โอ้มาสุดยอดครับเยี่ยมเลยใช่ยอดเลยโอ้ดาวรุ่งพุ่งแรง
ถึงยังไงฉัน คงไม่ดังเหมือนเฮอร์รี่หรอก
เธอต้องดังอยู่แล้วรอให้เขาได้เห็นการแสดงของเธอก่อนเถอะ
เดี๋ยวสิเฮอร์แมน
นิกกี้ คุณต้องดูนี่ก่อนนะ สุดยอดการแสดงของคอนนี่ในสุดยอดหนังของผมไทยเอง
ช่วยด้วยฟลุกแซนวอลเกอร์ แล้วเข้าอาที่ไปตามโอบิตอน เขาเป็นความหวังเดียวของเรานะ ฮึ อู้
รอด้วยว้าว
โอ้ เย้ย ฮะ อุ้ย
โทษครับผมคงใช้เลนส์ซูมสูงมากไปนิดนึงนะครับ มันไม่ได้แย่อย่างนั้นนะครับรอแป๊บเดี๋ยวจะตัดต่อให้ดีเลย
งานนี้เธอดังแน่คอนนี่ ที่ได้เล่นหนังยอดแย่แห่งปีไงล่ะ
คอนนี่